พิธีกรสองสาวเรารอคอยนะฮะ กระชุ่มกระชวยมากนะครับขอต้อนรับน้องๆวง PROXIE ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยโย
PROXIE
สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
สวัสดีครับโชกุนครับ
สวัสดีครับ อองลีครับ
สวัสดีครับ กันครับ
สวัสดีครับ คิมครับ
สวัสดีครับ วิกเตอร์ครับ
สวัสดีครับก่อนครับ
แหมและนี่คือผลผลิตของรายการ The Brother Thailand นะครับ ต้องบอกว่าน้องๆหล่อทุกคนทะลุแมสมากๆ ตอนนี้ฝึกกันมาเป็นอย่างหนักและได้เดบิวต์แล้วเป็นยังไงบ้างครับ ฝึกซ้อมหนักแค่ไหนครับ
เออจริง ๆ แล้วเนี่ยระยะเวลาที่เราฝึกซ้อมที่ผ่านมาก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีได้แล้วครับผม พวกเราก็ซ้อมเต็มที่เลยครับไม่ว่าจะเป็น part ร้อง part เต้น part แสดงคือพวกเราก็พร้อมสำหรับการเดบิวต์มาก ๆ ของปีนี้เลยครับ
ว้าว สุดยอดครับ
หลายหลายคนสงสัยชื่อวง
ครับ
PROXIE ค่ะ ขอทราบที่มาที่ไปหน่อยว่าทำไมถึงตั้งว่า PROXIE และ PROXIE หมายความว่าอะไร
ครับสำหรับชื่อวง PROXIE นะครับ จริงๆ พวกเราคิดกันเองเลยครับผม โดยความหมายในเชิงเทคโนโลยีของมันเนี่ยก็คือเอ่อมันจะเป็นตัวกลางที่คอยเชื่อมต่อระหว่าง user กับตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราก็เลยเอามาเปรียบเปรยกับพวกเราครับ ว่าเราจะสามารถเป็นตัวกลางที่คอยเชื่อมต่อส่งความสุขให้กับแฟนๆครับผม
อืมเรื่องของการเชื่อมต่อแล้วต้องสังเกตอย่างหนึ่งคือเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมค่ะคุณขาจัดเต็ม colorful มาก ๆ เลย มีคอนเซปต์อะไรยังไงบ้างสำหรับการแต่งตัวนี้เราคิดกันเองหรือว่ายังไงคะ
ครับ
ก็จริงๆเนี่ยสำหรับคอนเซปต์เนี่ยตอนแรกเนี่ยทางผู้บริหารหรือผู้ใหญ่เนี่ยก็ตอนแรกก็ให้เราเลือกแหละครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็มาจับ mix and match แล้วก็ดูว่าอันไหนเหมาะกับใครเป็นอะไรสีอะไรบ้าง ก็ได้ออกมาเป็นสีแบบอย่างนี้ที่ทุกคนได้เห็นกันตอนนี้
สดใสมาก
สดใสสมวัยมาก
ค่ะ
เราก็พยายามสดใส
สดใสกันเนาะขยับเข้าไปใกล้
จะเกินกลืนไปเอามาพูดถึงเรื่องของเพลงกันบ้างค่ะ
ใช่ครับ
กับเพลง Crazy Love นั่นเอง ภาษาไทยก็คือรักบ้าบอ เนื้อหามันเกี่ยวข้องกับอะไรคะ มันรักบ้าบอขนาดไหนกันนะคะ
ครับก็อย่างชื่อเพลงเนี่ยครับ Crazy Love รักบ้าบอครับก็คือเป็นขั้นกว่าของคำว่าคลั่งรักครับ มันจะมีหลายเลเวลรักรักมากแล้วก็คลั่งรักมากของเราคือรักบ้าบอคือไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็เห็นแต่หน้าเธอครับ
เออในเรื่องของท่าเต้นต่างๆนะคะ เป็นยังไงบ้าง ซ้อมกันหนักไหมท่ายากไหม
สำหรับเอ่อสำหรับท่าเต้นของเรานะครับ ไม่ยากเลยครับผม ทุกคนสามารถเต้นตามได้ครับผม แล้วก็เราตอนนี้มี challenge ใน TikTok ทุกคนก็สามารถเข้าไปดูได้ครับ challenge รักบาบอครับผม
โอ้โห
ไปทำ challenge กัน
กลับบ้าน challenge ดีกว่า
ยินดีเลยครับ
นี่คนนั้นดาว TikTok ครับมุมซ้ายสุดเลยดาว TikTok
เดี๋ยวส่งลูกชายเต้น
อุ้ยเดี๋ยวพูดเสียงดัง
โอเค
ไว้ต้องถามน้องๆครับว่าปล่อย เอ็ม วี ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง เห็นว่าพี่ติ๊กเจษฎาบรมาแจมด้วยใช่ไหมครับ
โอ้ใช่ครับผมซึ่งใน เอ็ม วี เนี่ยพี่ติ๊กก็รับบทเป็น Security Guard ครับผมอ่าแต่ถ้าอยากรู้ถึงความหล่อพี่ติ๊กเป็นยังไงก็ติดตามดูได้ใน เอ็ม วี เลยนะครับผม
อ่าแล้วแล้ว feedback จากแฟนๆเป็นไงบ้างครับสำหรับ เอ็ม วี ตัวนี้
เอ่อสำหรับ feedback นะครับก็รู้สึกว่าขอบคุณแฟนๆ ทุกคนที่อดทนรอพวกเรามาครับผมก็ผลตอบรับค่อนข้างดีเลยครับแฟนๆ ทุกคนส่วนใหญ่คือค่อนข้างชม แล้วก็ค่อนข้างชอบใน เอ็ม วี ด้วยแล้วก็ชอบ performance ของพวกเราด้วยครับ
โอ้โหดูเกาหลีมากนะ
ใช่
เกาจริง
อ่ะสุดท้ายให้น้อง ๆ ฝากผลงานดีกว่า แล้วก็ฝากช่องทางการติดตามของน้อง ๆ ด้วยค่ะ
ครับก็สำหรับซิงเกิลแรกของเรานะครับ Crazy Love รักบ้าบอนะครับผมพวกเรา PROXIE ก็อยากจะฝากให้แฟนๆ ทุกคน หรือว่าแฟนๆ ใหม่ๆ ที่เข้ามาดูนะครับ ฝาก PROXIE ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
รับค่ะ
รับค่ะ ไปติดตามได้ที่ไหนอะไรยังไงอะคะ อยากจะกดเข้าไปดูผลงานอะไรอย่างนี้
สำหรับ เอ็ม วี นะครับ ใน YouTube ก็สามารถ
ค่ะ
search เลยครับผม Brother Music ครับผม แล้วก็เอ่อเราก็จะมีโซเชียลทุกแพลตฟอร์มนะครับ ทั้ง ไอ จี Twitter Facebook TikTok ครับผมเพียง search คำว่า PROXIE ครับผมก็เจอเลยครับ
นี่
ไปตามด่วนค่ะแม่
แน่นอนค่ะไม่พลาดนะคะเอาล่ะวันนี้ขอบคุณทั้ง หก ท่านที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราด้วยนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอให้ปังปังปังยิ่งขึ้นไป
ต้อง
ยังไงก็กลับมาเยี่ยมรายการอีกนะคะ
ยินดีเลยครับ
และเดี๋ยวเราจะลากันไปนะคะ ด้วยเพลง Crazy Love ของน้องๆนั่นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามนะคะ คุณซีสัมภวีข่าวไอทีช่วงหน้าค่ะไปค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ใครใกล้เธอไม่ให้ก็ห่วงและห้ามห่วงและห้ามหยุดคิดถึงไม่ได้ไม่ถึงก็ช่างถึงก็ช่าง sensitive นี่ง่ายก็เข้มแข็งบ้างอ่อนไว้บ้าง เกิดควบคุมใจไม่อยู่ก็ห้ามยังไงมันไม่ฟัง ผมแค่ใครที่ไหน แบบไม่เคยหวั่นไหวผมอินดี้ไม่มีใคร ใจไม่มีเจ้าของ เธอที่เดียวเธอเธอที่เดียวก็มันเกิดอาการสช็อก เธอคนเดียวแค่คนคนเดียวที่มาทำให้ผมช็อกสุดใจคลั่งคลั่งคลั่ง Crazy love ครับ crazy love เธอโคตรปังปังปังมองกี่ครั้งใจจะรักเธอแค่มองตาก็รักเนี่ยมันเป็นไปได้ไง ยังจางจางจางยิ่งหยุดยังโอ้ยมันยิ่งเกินใครใกล้เธอไม่ให้ก็ห่วงและห้ามห่วงและห้าม หยุดคิดถึงไม่ได้ไม่ถึงก็ช่างถึงก็ช่าง sensitive ง่ายๆก็เข้มแข็งบ้างอ่อนไว้บ้างเกิดควบคุมใจไม่อยู่ก็ห้ามยังไงมันไม่ฟัง แล้วจะมาจากไหน Search ไอ จี ไม่เจอ รู้ว่าใจมีเธออยู่ แบบไม่ยอมไปไหน เจอที่เดียวเจอเธอที่เดียวก็มันเกิดอาการสุดช็อก เธอคนเดียวแค่คนคนเดียวที่มา